NISSAN KICKS ไปจ้าทุกคนค่ะวันนี้ 2 คันนี้โคตรใหม่โคตรสวยตรวจสภาพแล้วรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมและก็เลขไมล์แท้ 100% และพิเศษทำสัญญาภายในเมษายนนี้เอาไปเลยกับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีดำก็ได้สำหรับสีส้มคันแรกคันนี้เลขไมล์ 33,000 กิโลเป็นรถ 2020 1.2 VL ค่ะคันนี้เลขไมล์น้อยนะ 33,000 กิโลเท่านั้นรับประกันเลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมด้วยนะคะหรือใครที่บอกว่าอยากได้เป็นตัวที่คล้ายๆกึ่ง minor change แล้วอยากได้ ambient light ต้องมาคันดำค่ะแต่คันดำข้อเสียบอกเลยว่าเลขไมล์เยอะก็คือ 70,000 นะทุกคนแต่มันเป็นตัว minor change แล้วนะคะทุกคนมันก็จะได้ความสวยความใหม่เลขไมล์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจซื้อรถแต่ต้องบอกเลยว่าการที่รถเลขไมล์ 70,000 แต่เจ้าของเดิมดูแลดีแบบนี้ทุกคนดูดิสวยมากเอาจริงๆนะคะก็ตกปีละ 20,000 กว่ากิโลนะคะถือว่าเป็นตามสไตล์ปกติสำหรับการใช้รถแบบมาตรฐานถ้าใครชอบไมล์น้อยไปเอาคันสีส้มแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้ตัว ambient light แล้วแล้วก็แบบโหดูดิดูแลมาดีมากเลยนะสำหรับเจ้าของเดิมเจ้าคันนี้นะคะก็มาเอาคันดำไปได้เช่นเดียวกันเพราะเรามีทั้งไฟล์ตรวจสภาพให้แล้วก็มีรับกันรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ 100% และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะใครที่กังวลเรื่องของ warranty ศูนย์เดี๋ยวซื้อต่อให้นะคะไม่รวมระบบ e-power นะเพราะเขาถูกรับกันจากนิสสันอยู่แล้วชอบไมล์น้อยไปเอาคันส้มชอบ ambient light เนี่ยมาเอาคันดำคันไหนก็ได้นะคะใครสนใจ2คันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะออกรถ 0% ผ่อนเริ่มต้น 9,000 ตลอดสัญญาจ้า